ดีกว่าครับสองคนปึ๊บ ปึ๊บ ได้ได้ เอาไงดีพี่เก่ง นี่ ขาลุยอยู่แล้ว นี่ครับเร่งส่งไปเลยโอ้ โอ้พี่แซง โอ้พี่แซงกู พี่แซงเอาโอ้พี่แซงยกพี่แซง โอ้ โหเลยน้องเอางูนคือความอีกนู่นเอา เอา เอาฝั่งนี้ขยโยเอ้ยฝั่งนู้นความ ไอ้ฝั่งนู้นความเอา ไอ้น้องยกไอ้น้องยกยกยมอีกน้องยมยมก่อนยมก่อนยมก่อน เอาโน่นโน่นโน่นฝั่งโน่นโน่น เฮ้ย เอาดิ เอาดินี่นะครับมันจะคว่ำขยมลงเงี้ยครับนี่ นี่ ไม่มีความครับ จากประสบการณ์ ไปน้อง เฮ้ย จะคว่ำจริงนะ สองคนดีกว่าครับสองคนปึ๊บ ปึ๊บ ได้ได้อาจารย์เก่งเอาลง เนี่ย ระวังเต้นระวังเต้น <laughs> กำเลี้ยวหาย <laughs> ต้องช้อนนะกำเลี้ยวอ่ะโอ้โห ดูกำเลี้ยว <laughs> เนี่ย เรียบร้อยครับ เทคนิคง่ายๆถ้ามันจะคว่ำอ่ะพอมันยกล้อปุ๊บขย่มอีกครั้งลงครับ เผื่อใครยังไม่รู้ ไปต่อ นาแถวบ้านผม ปราบรถแรงมาเยอะแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย ต้องแบบนี้ พุ่งฟาด มาเดี๋ยวลูกพี่ใหญ่เก็บเองครับ เห็นไหมนี่ พอทดปุ๊บก็จะคว่ำอย่างเดียวเลย อืม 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 สีท่าไม่ดีครับยูตูดดีกว่า สีท่าไม่ดียูตูดดีกว่า โอ้เหมือนจะจมครับ ติด แล้วติดแล้ว เก่ง ฝากอะไรถึงเจ้าของนาบ้างไหม ฝากอะไรถึงเจ้าของนาบ้างไหม
ให้ นา
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
บอกแท็กไปเห็นเจ้าของนา
แท็กไม่เห็น เนี่ยว่ามันไม่ง่าย ยากนะครับทำนาบ้านผมนะน้ำโหลมทำยาก มันไม่ใช่โหลมเละนะบ้านผมมันโหลมเหนียวครับ โหลมแบบเหนียวแล้วก็ดูดแล้วก็ดึงรถครับ ติดไปแล้วครับเดี๋ยวต้องดึง เอาไปได้ อ้าวมิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอาละฝนก็จะตก ยังไม่ขึ้นกันนะยังไม่ไปยังไม่ไป ใจเย็นใจเย็น หันจะหัวจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย เอาเดี๋ยวพี่แซงดึงครับพี่แซง ดึงครับดึง ดีสุดคือการดึง โอ้ นี่นะครับเหนียว ยังไม่พ้นครับยังไม่พ้น แต่มาดูครับเก็บลมกันหน่อยครับ สูบเดียวก็เสียวได้ เอาคำอกเลยตัวบ้านนี้ พี่เก่งครับพี่เก่ง โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องฝนก็จะมาครับ โอ้ เอา รถปั่นลงปั่นไม่ได้นะครับรถ ปั่นแล้วมันเป็นสันรถปั่นอยู่นะครับ นี่ฮะโยมลงครับโยมลง3 คันครับ จานเก่งจานอามแล้วก็พี่แตงครับ เฮ้ย เหมือนตะกุยอะไรเลยเมื่อกี้ เอา ดึงไว้ดึงไว้ ขึ้นครับ